คุณผู้ชมค่ะนับถอยหลังเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะใกล้แล้วค่ะสำหรับรายชื่อนะคะคมชัดลึกอวอร์ดนะคะตอนนี้นะคะสำหรับ KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมเนี่ยค่ะน้องอิงยังมาแรงเป็นที่หนึ่งอยู่นะคะคุณผู้ชมคะแต่ยังไม่สิ้นสุดเนาะเพราะว่ายังไม่ปิดโหวตนะคะคุณผู้ชมคะยังเหลือเวลาอีกวัน2วันนะคะกว่าจะปิดโหวตนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะยังเหลือเวลาอยู่ค่ะถ้าใครนะคะอยากให้ศิลปินท่านอื่นนะคะได้ไปต่อหรือว่าแซงน้องอิงก็ต้องรีบโหวตแล้วค่ะแต่ถ้าช้าอยู่นะตอนนี้นะคะที่หนึ่งในใจของแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยค่ะก็ยังยอมรับนะคะว่าเป็นน้องอิงอยู่ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะรายงานเนาะสำหรับ Top 10 Popular Vote นะคะคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมค่ะคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้นะคะแฟนคลับเสนอรายชื่อมาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะหนึ่งในนั้นมีน้องอิงด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งคะแนนมาแรงตั้งแต่เปิดโหวตวันแรกจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมาแรงไม่มีใครแซงได้เลยค่ะเป็นอันดับหนึ่งอยู่ตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดูชื่อนะคะที่แฟนคลับเสนอเข้ามานะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีนะคะทางคุณก้องห้วยไร่เนาะแล้วก็น้องคอปเตอร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะคอปเตอร์ณัฐกรนั่นเองค่ะแล้วก็คุณจ้านงผณีนะคะ คุณนุกธนดลเนาะน้องยูริโตเกียวมิวสิกค่ะคุณไรอัน กาดบัณฑิตนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณลำไยไหทองคำนะคะน้องอายสกุลพรค่ะแล้วก็น้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะแล้วก็ทีเล็กนั่นเองค่ะวงทีเล็กนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือ top 10นะคะสำหรับการโหวตนะคะ KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะคะซึ่งมาแรงเป็นอันดับหนึ่งเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากน้องอิงแฟนคลับเนี่ยเชียร์กันเยอะมากๆเลยค่ะอยากให้ปีนี้นะคะน้องได้รับรางวัลอีกรอบนั่นเองค่ะซึ่งปีที่แล้วน้องก็กวาดรางวัลไปถึง2รางวัลเลยทีเดียวนะคะปีนี้นะคะจะยังเป็นน้องอิงอยู่หรือไม่นะคะอย่าเพิ่งตัดสินค่ะคุณผู้ชมค่ะในเมื่อยังไม่ปิดโหวตนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าไม่อยากชะล่าใจนะคะคุณผู้ชมค่ะให้รีบโหวตเลยนะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหยุดโหวตนะคะถ้ายังอยากให้เป็นน้องอิงอยู่ค่ะเฉียดเพียงแค่คะแนนเดียวนะคะก็สามารถเปลี่ยนเป็นคนอื่นได้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะรักใครชอบใครก็โหวตให้คนนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมส่วนจะได้เข้ารอบไม่เข้ารอบหรือไม่นะคะอยู่ที่คะแนนของแฟนคลับแฟนเพลงที่โหวตกันเข้ามาแล้วแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากให้ใครได้เข้ารอบเชียร์ใครรักใครนะคะโหวตเข้ามากันเยอะๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ตอนแรกเนี่ยค่ะก็คือมีน้องอิงน้องยูรินี่คะแนนสูสีกันเลยนะคะคุณผู้ชมขาที่แบบคะแนนไล่เลี่ยกันอันดับ1อันดับ2เนาะแต่ตอนนี้นะคะยังไงอันดับ1ในใจแฟนคลับเนี่ยก็ยังเป็นน้องอิงอยู่ดีค่ะซึ่งปีนี้นะคะจะได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 อีกหรือเปล่านะคะเรามารอลุ้นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะถ้าแฟนคลับแฟนเพลงชะล่าใจเนี่ยโอ้เสียดายนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเหลือเวลาอีกตั้งหลายชั่วโมงนะคะกว่าจะปิดโหวตนะคะคุณผู้ชมค่ะ อย่าเพิ่งแบบไว้วางใจค่ะคุณผู้ชมรีบโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะคะ งานนี้นะคะ แฟนคลับเนี่ยเชียร์น้องอิงนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ น้องอิงเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็สองเนี่ยน้องอิงมีความสามารถรอบด้านนะคะแล้วก็มีความคิดที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะมีความรับผิดชอบการพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะคะคุณผู้ชมค่ะคือมีปัจจัยหลายอย่างที่เข้าองค์ประกอบทำให้แฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยเชียร์น้องอิงมาแรงเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองค่ะคุณผู้ชม รักใครชอบใครก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ KA3 เนี่ยค่ะของ ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมเนี่ยถือว่าเป็นสาขาที่มาแรงที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมขาเป็นสาขาที่มาแรงมากๆ เพราะว่ามีการเสนอรายชื่อแล้วก็การโหวตเนี่ยก็คือเยอะมากที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมขาถือว่าเยอะเพราะว่าอะไรเอ่ยน้องอุ๋งอิงนี่แหละค่ะคะแนนมาแรงนะคะมันก็เลยแบบกลายเป็นสาขาที่มาแรงที่สุดเลยในการเสนอรายชื่อเนาะเพราะว่าปิดโหวตเนี่ยค่ะวันที่ 9 มกราคมนะคะคุณผู้ชมขาอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นรีบโหวตมาเลยค่ะอยากให้ใครได้ไปต่ออยากให้ใครได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะคะคุณผู้ชมขาเพียงแค่การโหวตคะแนนเดียวก็สามารถแซงกันได้นะคะ ถ้าอยากให้ใครได้ไปต่อรีบๆเลยนะคะคุณผู้ชมขาเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นใกล้จะวันที่ 9 ซะด้วยสิ ใกล้จะวันที่ 9 แล้วนะคะคุณผู้ชมขารีบๆกันได้เลยค่ะแล้วช่วงนี้นะคะน้องก็ถือว่าเดินสายทำงานบ่อยมากๆค่ะคุณผู้ชมน้องอิงนะคะทำงานบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์นะคะให้กับเถ้าแก่น้อยอีกนะคะสำหรับปีนี้นะคะออกงานกับเถ้าแก่น้อยบ่อยมากๆแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์เนาะซึ่งคิวงานล่าสุดกับเถ้าแก่น้อยเนี่ยค่ะของน้องอิงนะคะคอนเสิร์ตน้องอิงนะคะคุณผู้ชมค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะวันที่ 26 มกราคมนี้นะคะเวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะอยู่ที่ฮกกี้นะคะเมกาสโตนะคะคุณผู้ชมค่ะอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะใครที่อยู่ใกล้ๆแวะเวียนไปให้กำลังใจน้องอิงได้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็คือเป็นการร่วมสนุกนะคะร่วมกับเถ้าแก่น้อยนะคะงานนี้มีรางวัลด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะมูลค่ารวมกว่า 50,000 บาทนั่นเองค่ะก็จะมีการลุ้นรับรางวัลนะคะเมื่อซื้อสินค้าเถ้าแก่น้อยครบ150 บาทมีสิทธิ์รับของรางวัลได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมูลค่าก็แบบเยอะมากนะคะเกือบครึ่งแสนกันเลยทีเดียวนะคะถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็แวะเวียนไปให้กำลังใจกันได้นะคะแน่นอนค่ะว่าคิวงานของน้องเนี่ยค่ะกับเถ้าแก่น้อยยังเดินสายได้เรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอิงด้วยก็แล้วกันค่ะช่วงนี้ทำงานหนักสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะแต่ก็เข้าใจน้องอิงค่ะขอให้น้องหายไวๆแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะว่าน้องเนี่ยแทบจะไม่อยากหยุดพักสักเท่าไหร่นะคะด้วยสปิริตแล้วก็ แฟนคลับแฟนเพลงที่ตั้งหน้าตั้งตารอน้องนะคะคุณผู้ชมขาน้องก็เลยแบบใจสู้นะคะ จนวินาทีสุดท้ายเลยก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะไม่สบายสักแค่ไหนนะคะคุณผู้ชมขาต้องให้แบบจนแบบลุกไม่ได้น้องถึงจะไม่มาร้องเพลงแบบนั้นก็ถือว่าได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ถ้าน้องยังสู้ไหวน้องก็ยังสู้ต่อไปค่ะ เพราะว่ายังมีแม่ๆหลายคนมารอน้องอยู่หน้าเวทีนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ขอให้น้องหายไวๆด้วยกันนะคะสำหรับ การเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าไม่สบายอาจจะเป็นหวัดเป็นไอนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็เข้าใจด้วยค่ะ ขอให้น้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นการรับโชคแล้วก็มีอะไรดีๆ ใหม่ๆ เยอะแยะมากมายเกิดขึ้นเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งน้องอิงเนี่ยค่ะก็มีการขึ้นบ้านใหม่เนาะอยู่ที่อุทุมพรพิสัยนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ครั้งนี้นะคะน้องอีกก็ได้ขึ้นบ้านใหม่ในต้นปีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะคะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้วนะคะสำหรับน้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะเก่งมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอายุเพียงแค่นี้แต่สามารถสร้างความฝันนะคะปลดหนี้ให้พ่อกับแม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสมแล้วนะคะที่น้องจะได้รับรางวัลนี้ตอบแทนค่ะ ยินดีด้วยมากจริงๆนะคะ ในงานขึ้นบ้านใหม่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็มีแฟนคลับแฟนเพลงแล้วก็ศิลปินรุ่นพี่หลาย ๆ คนเนี่ยเข้าไปร่วมอวยพรนะคะคุณผู้ชมค่ะพร้อมกับมอบของที่ระลึกให้เป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอีกครั้งด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเลือกวันขึ้นบ้านใหม่ได้ดีมากๆนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะคุณผู้ชมค่ะอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ตั้งแต่ปีเก่าแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มต้นรับสิ่งใหม่ ๆ เข้ามานั่นเองค่ะ คุณผู้ชมถือว่าเลือกวันได้ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งแล้วกันค่ะ ส่วนคิวงานนะคะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะคุณผู้ชมค่ะในวันที่ 7 ค่ะ อยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะคะคุณผู้ชมขาก็ฝากแฟนคลับแฟนเพลงให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันค่ะ แฟนคลับชาวศรีสะเกษก็อย่าลืมมาให้กำลังใจน้องอิงบอสโจแล้วก็ศิลปินอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ มาให้กำลังใจกันเยอะ ๆ ค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ๆเนาะสำหรับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษนะคะคุณผู้ชมขาก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยก็แล้วกันค่ะ และที่สำคัญนะคะสุดท้ายนี้เนาะขอฝากแฟนคลับแฟนเพลงอย่าลืมไปร่วมกันโหวตนะคะให้กับน้องอิงด้วยค่ะสำหรับลูกทุ่งหมอลำยอดฮิตนะคะหรือว่ายอดนิยมนั่นเองค่ะคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 จะเป็นน้องอุ๋งอิงอยู่หรือไม่นะคะปิดโหวตในวันที่ 9 มกราคมนี้นะคะคุณผู้ชมคะถ้าอยากให้เป็นน้องอยู่นะคะ ก็รีบๆโหวตเข้ามากันเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ